ใครๆก็ชอบทักว่านกผมสวย แต่ถ้าคุณได้จับนะ คุณจะปลื้มผมนกมากกว่านั้นอีก เมื่อก่อนไม่รู้ทำไม รู้สึกผมแห้งทั้งที่ก็เงาดี ต้องดูใกล้ๆ ถึงรู้ว่าบางเส้นขาดฟู
สูตรโปรวิตามิน B5 ใหม่ของแพนทีน ทำงาน2ขั้นตอนปรับสภาพผมบริเวณที่แห้งและซึมซาบบำรุงจากรากจดปลาย
เดี๋ยวนี้ถึงดูใกล้ๆ ผมนกก็สุขภาพดี ขนาดหลับตาจับ นกยังรู้สึกได้เลยค่ะ แถมผมยิ่งสวยเป็นเงากว่าเดิมด้วยค่ะ
แพนทีนสูตรปรับสภาพผมเพื่อสุขภาพผมดีจนเงางาม
รู้สึกยังไงต้องลองเองค่ะ
จาก P&G
GQ ภาพพจน์ของความสำเร็จ
ตำแหน่งประธานบริษัทอยู่ในความฝันของผมมาตลอด ผมจะต้องบินถึงปีละเกือบ200,000 ไมล์ การที่ผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจมาก เหมือนที่สายการบิน Northwest จัดเส้นทางการบินสู่นานาชาติได้ครอบคลุมอย่างที่นักธุรกิจต้องการ บางเส้นทางประหยัดเวลากว่า 2-3 ชั่วโมง ทุกนาทีมีค่า ภารกิจหลายอย่างผมต้องทำด้วยตัวเอง เพราะผมคงอ่านสายตาหรือจับมือทักทายใครทางแฟกซ์ไม่ได้แน่
ผู้หญิงเราเรื่องพิถีพิถันต้องมาก่อน รูปร่างต้องได้สัดส่วน ลงตัวแบบเนี้ย ถึงจะสวยปราดเปรียวชวนมอง แม้จุดเล็กๆน้อยๆก็ต้องให้ความสำคัญ โดยเฉพาะหน้าตาต้องให้เด่นสะดุดตาไว้ก่อน ที่สำคัญถ้ารู้จักเลือกก็มั่นใจได้ไม่แพ้ใคร
KIA Sephia คันเก่งของคนช่างเลือก เกียร์คันเก่งตระกูลแกร่ง
ถ้าเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึก จะเหลือค่าอะไรให้สังคม ไทยโพสต์โดยเปลวสีเงิน
ไม่แปลกถ้าช่วงนี้จะชอบฮันเตอร์มากกว่าเดิมเป็น2เท่าเพราะซื้อฮันเตอร์2ขวดรับเสื้อฮันเตอร์1ตัวฟรีวันนี้ถึง30พฤศจิกายนศกนี้
มีอะไรน่าสนใจเหรอครับ
มาดูเองสิ เห็นอะไร
ผมเห็นความยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่ง
และภูเขายังเป็นเกราะกำบังในวันที่เกิดมรสุม
พี่กำลังหมายถึงบริษัท
ใช่ บริษัทปลูกฝังให้เราเป็นที่พึ่งของลูกค้าได้ทุกเวลาไม่เปลี่ยนแปลง
เหมือนภูเขา
57 ปี AIA มิตรภาพเชื่อมเรากับคุณไว้ตลอดมาและจะคงมั่นตลอดไป
จากการหมักบ่มที่ยาวนานกว่าทำให้ทุกหยดของ Heineken มีรสชาตินุ่มสดชื่น เช่นเดียวกับมิตรภาพ ยิ่งนานวัน ยิ่งผูกพัน Heineken ความภูมิใจของนักดื่มเบียร์
วิสัยทัศน์ใหม่แห่งความปลอดภัยวันหน้าเพื่อคนวันนี้
คือเราต้องมีความพร้อมนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเราเองได้แล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะปกป้องอารักขาบุคคลอื่นได้ ก็เหมือนกับรถกรณีถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินเนี่ย ระบบความปลอดภัยที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ เมื่อพร้อมแบบนี้ก็มั่นใจ
Toyota Corolla ใหม่ทิศทางของวันหน้า